ครับสำหรับสำหรับลูกค้าหลายๆรายนะครับที่โทรเข้ามาเรื่องต้องการ renovate สนามนะครับอันนี้สำหรับคนที่ต้องการอยากจะ renovate สนาม อยากจะปรับปรุงสนามหรืออยากจะเปลี่ยนหญ้าใหม่นะครับ แต่ละคนโทรเข้ามาก็จะมีปัญหาทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าระบายน้ำไม่ได้นะครับหนึ่งระบายน้ำไม่ได้ สองปัญหาพื้นทรุดเป็นคลื่น นะครับ อ่า สามอ่า เม็ดยางลอยออกข้างอ่าบางทีแบบ ติดตั้งแล้วหญ้าพังเร็วแป๊บเดียวเองสองปีสามปีมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้าหลายๆคนก็จะมีความกังวลนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้คำตอบก่อนนะครับอย่างอย่างพื้นเนี่ยนะครับคำว่าพื้นไม่เรียบนะครับอย่างแรกเรื่องพื้นไม่เรียบก่อน พื้นไม่เรียบเนี่ยเกิดจากบางคนเนี่ยใช้ชั้นหินก็จริงแต่เป็นหินคลุก นะครับปรับหินคลุกแบบไม่ไม่ตามไม่ได้ตามมาตรฐานฟีฟ่าคือใช้หินคลุกบ้างใช้หินก้อนใหญ่บ้างแต่ไม่ลงด้วยหินเกล็ดแล้วก็ไม่ไม่มีเทคนิคการปรับเรียบอันนี้สนามก็จะไม่เรียบ นะครับหรืออย่างเรื่องอ่ะพื้นไม่เรียบหรือหรือหรือพื้นทรุดนะครับต้องบอกบอกงี้พื้นทรุดเกิดจาก ตอนก่อสร้างในครั้งแรกๆนะครับที่เราก่อสร้างสนามนะครับอย่างแรกปัญหาคือการถมดิน ถมดิน แล้วบดอัดไม่ดี นะครับบดอัดไม่ดีหมายความว่าบดอัด อ่าไม่ได้ทุกระยะห้าสิบเซน นะครับใช้ไดนาแพ็กสิบตันแต่ไม่ได้ทุกระยะห้าสิบเซนหมายถึงว่าถมมาเมตรสองเมตรแต่บดอัดด้านบนด้านเดียว อันนี้พื้นก็ทรุดครับมีโอกาสทรุดถ้า ที่ดินที่ถมแล้วยังไม่ผ่าน อ่ายังไม่ผ่านหนึ่งฤดูฝนนะครับต้องพูดอย่างนี้ฮะที่ดินที่ถมแล้วเนี่ยทำการทำสนามบอลที่ดีการถมดินเนี่ยก็คือต้องบดอัดทุกระยะห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ควรที่จะผ่านหนึ่งฤดูกาลฝน นะครับอันนี้ปัญหาพื้นทรุดก็จะหมดไปนะครับอ่ะพอปัจจัยนี้จบไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูปัจจัยต่อไปอีกว่าพื้นเขาเป็นพื้นอะไรสมมุติเป็นชั้นหินใช้หินอะไรอีกนะครับตามมาตรฐานไหมใช้หินหินใหญ่เพื่อการระบายน้ำแล้วใช้หินเกล็ดเพื่อเทคนิคการปรับเรียบไหม นะครับ อ่าอย่างผมอ่ะใช้ใช้หินฝุ่นในการปรับเรียบนะครับเพื่อทำให้สนามเรียบกริบเลยนะครับ บางที ตรงจุดตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่ อ่าลูกค้าได้ตัดต้นไม้ใหญ่ออกไปแต่แต่ก็เอาดินกลบธรรมดานี่แหละแล้วก็บดเรียบด้านบนก็ไม่ได้อันนี้ก็ทรุดเหมือนกัน นะครับ การการบดแบบเป็นหลุมเป็นตรงนั้นก็ต้องบดทุกระยะห้าสิบเซนถ้าถ้ารถบดเข้าไม่ได้ก็ต้องเอาเครื่องตบนะครับไล่ระดับทุกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนตบไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็คือปัญหาก็คือจะจะไม่มีปัญหาทรุดนะครับถ้าทรุดทรุดทรุดก้อนใหญ่เนี่ยส่วนมากทรุดต้นไม้ทั้งนั้นนะครับอ่าอันนี้เรื่องของปัญหาสนามไม่เรียบ นะครับหรือสนามทรุดนะครับ เรื่องการระบายน้ำเรื่องการระบายน้ำก็ต้องมาดูว่า สนามที่ทำไปแล้วเนี่ย มีการวางท่อ นีโอเดนไหมวางท่อระบายน้ำแบบไหน บางคนไม่วางท่อทำชั้นหินเลย อันนี้ก็จะระบายน้ำช้านะครับฮะแต่ก็จะดีกว่าทำพื้นปูนนะครับ บางคนทำพื้นปูนเนี่ยแน่นอนการระบายน้ำเขาระบายด้านบนอย่างเดียว ระบายด้านบนอย่างเดียวนี้อันตรายตรงที่อันตรายเรื่องเม็ดยางกองด้านข้าง เม็ดยางก็จะไหลออกด้านข้างหมด คนคนคนที่ทำสนามก็จะต้องเหนื่อยในการจัดเก็บเม็ดยางเพื่อมาเติมตรงกลาง แล้วก็เม็ดยางก็จะหายเยอะ อันนี้ค่าใช้จ่ายตามหลังมาค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องของ ของวางท่อไม่ดีนะครับ ใช้ท่อผิดประเภทก็มี นะครับ สนามบอลควรควรวางแนวท่อแบบนีโอเดนนีโอเดนท่อนีโอเดนคือเป็นท่อที่มีรูพรุนนะครับ แล้วก็พัน geotextile แล้วก็วางเข้ามาเพื่อเป็นแนวก้างปลานะครับ อันนี้แนะนำทั้งในร่มและกลางแจ้งนะครับ ในปัจจัย อื่นๆรอบด้าน เช่น สนามไม่นุ่ม นะครับ ทำอย่างไรทำไมพื้นเขาแข็งก็ต้องก็ต้องมาดูกันอีกครับว่าตอนโรยโรยทรายโรยทรายเยอะเกินไปไหม นะครับลงเม็ดยาง เยอะไหมให้เม็ดยางเท่าไหร่ นะครับหรือเม็ดยางคุณภาพเป็นยังไงอันนี้ฮะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของรีโนเวทสนามแต่ถ้าคนที่ต้องการนะครับโทรมาปรึกษาเราได้ครับว่าสนามเป็นไงเราสามารถเข้าไปดูนะครับเพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง การที่จะทำสนามให้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ต้องต้องใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ครับผมก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ